สีสันเมืองไทย
นะ <laughs> จะบอกให้ <laughs> วันนี้ น่าจะบอกให้มาที่ วัดนามะตูม อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ก็มาเจอกับคณะ กลองยาว ลูกหลานกลองยาวของของพี่น้องที่นี่นะครับ มาร่วมแห่ในงานกฐินของวัดนามะตูม ก็มนต์ขลังของกลองยาวนะครับก็ยังมากมี มีกลอง มีชิง มีมงมีกับ เพิ่มสีสัน ก็คือพิณ เป็นกลองยาวประยุกต์เนาะ นี่ดูลีลาดูลีลา ม่วนบอม่วนบอ ได้บุญไปเยอะไหมได้บุญเยอะไหม ระวังบุญมันทับนะ <laughs> เจ้าของหัวหน้าคณะตั้งวงมานานยัง เหรอ รายได้ดีไหม พอพอได้ครับ ครับ ก็ถือว่าเขาเขาได้บุญเพราะว่าเขาสร้างความสนุกให้กับผู้คน แม้ว่าแดดจะร้อนเปรี้ยงคนก็ยังรำกันสนุกสนานแล้วก็เป็นการสืบสาน ซอฟต์พาวเวอร์อย่างกลองยาวไทยให้ยืนยาวสืบไป นี่คือความม่วนมันของกฐินวัดนามะตูมและคณะกลองยาวของเรา เย้
สีสันเมืองไทย